ส้มพันธุ์ขาวใหญ่ ส้มพันธุ์ขาวใหญ่ เป็นพันธุ์มาจาก แม่กลองสมุทรสงครามเนาะ
ครับ
แล้วตอนนี้เราเอามาปลูก
แม่ทรงปลูกไว้กี่ปีแล้วเนี่ย
ตรงนี้เหรอ ตรงต้นนี้น่าจะ8 ปี ต้นนี้8 ปี
8 ปีนะ
ประมาณ8 ปี
8 ปีให้ผลผลิตปีที่เท่าไหร่
ให้ผลผลิตปีที่4ที่ 4ที่ 5
ให้ผลผลิตปีที่4ปีที่5
ได้เลย
ตอนนี้ ผลต้นเนี้ยให้ได้กี่ตังค์แล้วตั้งแต่ขายมา
โอ้โหหลายตังค์แล้ว
เป็นหลัก
คือต้นนี้ดูจากลูกตอนนี้ถ้าเก็บหมดทุกลูกนะแต่ส้มโอมันเก็บทีเดียวไม่ได้นะ
ครับผม
มันจะต้องเก็บเป็นรุ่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 นไป
ครับ
แต่อย่างตอนนี้ก็เก็บรุ่นนี้ก่อน
ครับ
ตอนนี้กะไว้ว่าที่จะเก็บรุ่นต่อไปเนี่ยได้ประมาณสัก500 โล
500 โลโลละเท่าไหร่
ทั่วสวนเลยนะทั่วสวนเลยไม่กี่ต้นนะ500 โลนี่จะอยู่ประมาณไม่ถึง15 ต้น
15 ต้น
ประมาณ
แม่ทรงมีกี่ต้น
ตอนนี้ทั้งเล็กทั้งใหญ่ปลูกใหม่ก็ เกิน500 ต้น
แม่ทรงมาปลูกแทนส้มเขียวหวานทำไม
ส้มเขียวหวานเพราะว่าส้มเขียวหวานนี้การดูแลมันลำบาก
ครับ
ลำบากมากเลย
ครับ
แต่ไม่สู้ส้มโอไม่ได้ส้มโอนี้ เราเป็นชาวสวนเราสบายคือไม่ต้องมานั่งเก็บอ่ะ พอเรามีส้มโอขาย ประกาศขายปุ๊บเนี่ยมีแม่ค้ามาตัดเอาเองเลย
ตัดเอาเองเลย
ตัดเอาเองตอนนี้ก็18 บาท
แต่ว่า
ตอนนี้ตัดเอง18 บาท
ถ้าส้มเขียวหวานนะ
ถ้าเราตัดให้ 20ถ้าส้มเขียวหวานตอนนี้มันไม่มีเนาะ
ถ้าต้นเขียวหวานนะ ไม่เวลา
ส้มเขียวหวานนี่ก็
หน้าตัด
หน้าตัดก็ จริงๆแล้วจะเป็นเดือนพฤศจิกาคือรุ่นหนึ่งเนาะถ้ารุ่นสองก็นู่นอะ มีนาเมษา
โอเค แม่ส่งกิ่งพันธุ์ขายกิ่งแล้วเท่าไหร่
อ๋อตอนนี้เหรอกิ่งพันธุ์เนี่ย ถ้าเราชำเรียบร้อยเลยนะ ใส่ถุงดำนะ120 บาท ประมาณ
ครับ
มันขาวใหญ่นะ
ขาวใหญ่
ต้องเป็นขาวใหญ่นะพันธุ์อื่นไม่รู้แต่ถ้าเป็นขาวใหญ่อ่ะ120 บาท
พันธุ์ขาวใหญ่ดูแลยังไงดูแลยากไหมป้าทรง
ไม่ต้องดูแลยากใส่ขี้วัวจบ
แล้ว
เนี่ยพ่นยาก็น่าจะพ่นว่าเดือนหนึ่งสักครั้งหนึ่งอะไรเนี่ยแต่ว่าสวนเรามันไม่ค่อยมียามันปลอดสารน่ะ
ยากัน
ก็คุยไม่ถูก ตรงนี้เพราะว่าเราไม่ได้ใช้สาร
กิ่งนี้ถ้าส่งแบบกิ่งนี้แปะคนไปทำยังไงป้าส่งไม่ส่ง
ก็
ส่งเคอรี่
ส่งเคอรี่ก็ได้ ส่งเคอรี่ก็กิ่งละ แล้วแต่ว่าเขาคิดค่าส่งเท่าไหร่แต่ว่าต้นทุนก็ตัดพอตัดหนึ่งก็100 บาทละ ประมาณน่ะ
ครับป้าส่งแม่ส่งสวนอยู่ที่ไหน
แต่ ค่าส่งอีกสัก 5 บาท ตอนนี้เหรอศรีสัชนาลัย
อำเภอศรีสัชนาลัย
ตำบลแม่สิน
เหมาะสำหรับการทำปลูกส้มโอมาที่นี่
เหมาะทั้งมันเหมาะทุกอย่างอะแต่ทีนี้ว่าส้มเขียวหวานนี่มันจะดูแลมาก ต้องดูแลมากแต่ว่าส้มโอนี่เราปล่อยเป็นธรรมชาตินี่มันเป็นธรรมชาติ
ปล่อยเป็นธรรมชาติ
ให้มันเป็นธรรมชาติที่สุด
ไม่ทรงเคยแพงสุดเท่าไหร่ครับส้มโอ
ที่นี่เหรอที่นี่จากสวนจะแพงสุดก็ไม่เกิน25
25 บาท
25
แต่มันดีตรงที่เก็บได้นานไม่ต้อง
ไม่ต้องไปอะไรมากมาย
อย่างนี้เก็บจากต้นนี้ผมกินได้วันไหน
ยิ่งนานยิ่งอร่อย
ผมเก็บได้วันไหนถึงวันไหนถึงเดือนเหรอเดือนหนึ่ง
เนี่ยเหรอ
ได้ไหมหลังจากเก็บจากต้นแล้วอ่ะ
เนี่ยเหรออยู่ได้เดือนหนึ่งใช่ไหมอุ้ยละอยู่ได้กว่านั้นอีก
กว่านั้นอีก
กว่านั้นอีกไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวยิ่งอยู่นานยิ่งฉ่ำ
ครับ
เพราะว่าพันธุ์นี้ทำมันแพงกิ่งมันแพงเพราะอะไรรู้ไหมข้างในมันไม่มีเม็ดเลยมันไม่เหมือนขาวน้ำผึ้ง
อ๋อข้างใน
ข้างในเนื้อเนี่ยมันจะไม่มีเม็ด
ครับ
เม็ดในมันอะเม็ดในมันอะ
ครับ กิ่งพันกิ่งละ100 บาท
100 บาทโดยประมาณนะ
โดยประมาณส่งได้ปลายเดือนพฤศจิกายนนี้
เดี๋ยวตัดแล้วเดี๋ยวสักพักก็ตัดแล้ว
ถ้า ใครสนใจก็
สนใจก็
ใส่เบอร์ไว้ด้านท้ายนี้นะครับเดี๋ยวจะติดต่อไปให้
โอเค
ส่งจากศรีสัชนาลัย
โอเค
ส่งเคอรี่ไปพอส่งแล้วเราต้องอนุบาลหรือปลูกลงดินได้เลย
ฮะ
เราต้อง
ถ้าเรามีน้ำไม่ต้องเอาไปใส่ถุงสัก15
พร้อม
วัน15 วันแล้วเราจ่ายลงดินแท้เลยแล้วแต่ต้องมีน้ำนะเพราะว่ามันหมดฝนแล้วนี่
ต้องมีน้ำ
ต้องมีน้ำให้เขาก่อน
ถ้าผม อนุบาลไว้หน้าฝนปีหน้ากำลังดี
โอ้โหสวยเลยแหละ
ก็ซื้อไว้ปีนี้ซื้อไว้นี้ไปอนุบาลไว้ 4-5 เดือน
สวยเลย ก็ต้องชำไว้ปีนี้ก็ไม่กี่วันน่ะ เดี๋ยวถึงหน้าฝนก็โอเคลงดินได้เลย
หน้าฝนปีหน้าหลังเมษาปีหน้าก็ลงดิน
หลังเมษาก็โดนแล้ว
ถ้ามีน้ำลงได้เลย
ถ้ามีน้ำสะดวกสปริงเกอร์อะไรเนี่ยลงเลยไม่ต้องไปรอปีหน้า
ครับ
ปีหน้าก็บานเบ่ง
กิ่งละ100นะครับสั่งทีละ5กิ่งนะครับกิ่ง2กิ่งไม่ส่งนะครับ สั่งทีละ5กิ่งขึ้นไป นี่นะครับ ไม่ส่ง โอ้ถ้าตอนแกะเคยออกลูกดกๆนี้ต้นหนึ่งกี่ลูก
อันนี้ตัดไปแล้ว3-4 เที่ยวแล้วนะ
ไอ้ต้นที่เห็นเนี่ยตัดไป 3-4 เที่ยว
ตัดไป 3-4 เที่ยวแล้วนี่เที่ยวนี้รู้สึกจะเป็นเที่ยวที่5แล้ว
ตัดไปนะครับ 3-4 เที่ยวต้นหนึ่งได้ถึง500 โลไหม
แล้วตอนนี้ถ้าเราตัดขนาดนี้
ต้นหนึ่งถึงได้100 โลไหม
ได้ เนี่ยอันนี้ก็เดี๋ยวไปชั่งดูได้เลยเนี่ยประมาณเกือบ3 โลเนี่ย2 ลูกเนี่ย
อ๋อ
มันหนักนะมันไม่ใช่ว่าเบาๆนะ
วิธีการปลูกต้องลงดินลึกขนาดไหนไม่ส่ง
เอาแค่เข่ายิ่งดีเพราะว่าส้มโอมันจะไม่เกี่ยวกับรากเน่าแต่ถ้าเขียวหวานเนี่ยลึกไม่ได้
ครับ แค่เข่า
ส้มเขียวหวานนี่จะปลูกลึกไม่ได้
อยู่ได้กี่ปีส้มเขียวหวานนี่กี่ปีต้องล้างต้องตัด
รากเน่า มันก็อายุยืนเหมือนกันแต่ว่าทีนี้ว่า มันไม่ค่อยได้แต่งมันก็เป็นอย่างเงี้ย ก็ดูอย่างเงี้ยมันเนี่ยเราทำแบบธรรมชาติไงปลอดสารพิษไง
ครับ
ธรรมชาติมากเลย ไม่ต้องพ่นยาเนี่ยนี่ ถ้าเป็นที่อื่นนะมายืนคุยอย่างนี้ไม่ได้หรอก
เหม็น
ต้องปิดจมูกเหม็น
ไหน กิ่งนี้เนี่ยรากเนี่ยต้องออกเยอะกว่านี้นะครับ
ต้องเยอะกว่านี้ อันนี้มันเพิ่งได้ยังไม่ถึงเดือนเลยนี่
รากต้องเตะรากต้องเต็มกิ่ง
นะสวย ต้องเต็มกิ่งแล้วก็รากนี้จะต้องเป็นสีแดงๆนะถึงจะตัดได้
อ๋อวิธีการสังเกตราก
ต้องแดงๆหน่อย
อ๋อต้องออกแดงๆสีท่า
ออกแดงๆนะเขาเรียกว่ารากแก่ไงอันนี้มันยังอ่อนอยู่เนี่ย มันสามารถที่จะหักได้ทันทีได้ถ้าคนแกะไม่เป็นอะไรยังไง
ครับ
แล้วเนี่ย
เอาทำไมเขาตอนสองอันนะ
อันนี้ก็ได้กิ่งหนึ่งไงอันนี้ได้กิ่งหนึ่งไงนี่ไง
เอ้ยไม่ส่งเอาไปปลูกอย่างนี้เลยหรือตัดออกสักหน่อย
อ๋อต้องแต่งกะต้องแต่งให้สวยเนี่ยอย่างนี้แต่ง
เราต้องเอาพวกนี้รอไว้เป็นกิ่งใหญ่ได้เลย
ได้เลยได้เลยเนี่ยขาวใหญ่ นี่สวยเห็นไหม
ไม่ทรงขาวใหญ่รสชาติดีตรงไหน
โอ้โหไม่มีเม็ดหนึ่งละสองหวานนุ่ม
ครับ
มีสามรสอ่ะ
ครับ
สามรส มันเป็นสามรสส้มโอสามรสเนี่ย
ไม่ต้องบำรุงอะไรมาก
ฮะ
ไม่ต้องบำรุงอะไรมาก
ไม่ต้องขี้วัวอย่างเดียว <laughs> ยายใส่ขี้วัวอย่างเดียวนี่
ครับ
ขี้วัวอย่างเดียวแต่ชาวบ้านเขาไม่รู้นะแต่สวนนี้จะไม่ให้มีสารพิษ
นี่นะครับกิ่งยาวประมาณเมตรหนึ่งเนี่ย
ปลอดสารพิษ นี่แหละ
ประมาณ80 เซนนะครับราคากิ่งละ100 บาท
นี่
เดี๋ยวส่งเคอรี่ให้ ไปชำลงถุงก็ อีกประมาณ
เล็กเล็ก
ไปชำลงถุงให้นะครับนี่นะครับจากสวนแม่ทรงปลูกส้มโอดียังไงบอก
<laughs>
ผู้ชมหน่อย
ปลูกส้มโอดีหนึ่ง เราใส่ใจน้อย
คือเราขี้เกียจได้
ขี้เกียจได้ใช่สอง
อ่า อ่า
คือ ถ้าพูดถึงการดูแล
อ่า
น้อยมากถ้า
อ่า
สำหรับคนขี้เกียจปลูกส้มโอดีที่สุด
เป็นผู้หลังเกษียณได้แกสบายเลย
โอ้โหสบายเลยคนเฒ่าคนแก่เนี่ยอันนี้นะ ขออีก2 ปี
อ่า
ขออีก2 ปีคือปกตินี้ตัดทีนึงก็จะประมาณครึ่งลำรถใช่ไหมครึ่งลำรถต่อไปนี่ตัดทีนึง3
อ่า
ลำรถไม่อยู่
ตัดทีหนึ่งครึ่งรถปิกอัพ
ครึ่งรถปิกอัพเลยนี่500 600 โลนี่รถคุณไตรเทพมันใส่ไม่หมดหรอก
ครับผม
มันลูกใหญ่ไงแล้วก็
นี่ก็เป็นธุรกิจนะการเกษตรแบบน่าลงทุน
น่าลงทุนมาก
ไม่ต้องคิดอะไรมาก
ไม่ต้องอะไรแต่ส้มเขียวหวานนี่ไม่ได้นี่เห็นไหมมันไม่ออกอย่างนี้ใช่ไหมมันไม่ออกฟรีละฟรีละแต่ส้มโอเห็นไหมคุณไตรเทพดูยังมีลูกเล็กๆอีกสำรองไว้อีกค่ะคือทั้งปีอ่ะ
ตายแล้ว ฮะ
มันต้องเก็บมันได้ทั้งปีอ่ะเดี๋ยวมันจะดอกอีก
เฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยวถ้าสะเด็ดน้ำปุ๊บมันดอกเลย
นี่
ดอกโดยธรรมชาติมัน
ไม่ถ้าผ้าปลูกผ้ากลางไม่ทั้งปีหรือทั้งปีเหมือนกัน
ทั้งปีน่ะแถวนั่นน่ะแถวอะไรนะทางใต้ทางที่เขาปลูกพิจิตรอะไรพวกนั้นนะเขาเก็บทั้งปี มันนี่นะเนี่ยเห็นไหมเก็บรุ่นอย่างนี้ออกแล้วใช่ไหมยังมีรุ่นเห็นไหมน่ะมีอีกรุ่นหนึ่งนะเขียวๆอ่ะ
มีรุ่นเขียวๆอีกก็คือจบถึงปีใหม่
ของปี ฮะ
แล้วไม่ต้องรีบเก็บ
ไม่ต้องรีบ
ไม่ต้องรีบเก็บเหมือนมะม่วง
มันจะมีอายุของมันก็ประมาณ 5-6 เดือนถึงจะเก็บได้ อายุของมัน
ถ้าเป็นส้มเขียวหวานเหลืองต้องเก็บ
อ๋อไม่ได้ร่วง
มะนาวก็ต้องเก็บต้องถ้าสุกเหลืองยังเก็บได้ไหมหรือยิ่งได้
เก็บ ได้ยิ่งดีน้ำหนักยิ่งดีนี่มาดูต้นนี้
ครับผม
มาดูต้นนี้มา เลยเห็นไหม
นี่
อันนี้ถ้าพูดถึงว่าเนี่ยมันยังไม่ร้อยนะเขาเก็บรุ่นหลังได้เห็นไหม
ครับ
ความไม่ร้อยของมันเราเอามือลูบอย่างนี้จะรู้เลย นวลมันจะนวล
ครับ
แต่ไอ้พวกนี้มันไม่นวลแล้วที่เด็ดมันเนี่ย
แม่ทรง อันนู้นอะไรเนี่ยไอ้ต้นนี้ที่ปลูกไว้อายุ
นี่มะนาว
มะนาวยักษ์เหรอ
ของเราจะเป็นสวนผสมมาทางนี้สิมา
ครับ
ของเราจะเป็นสวนผสม มีมะนาวมีส้มโอเห็นไหมเนี่ย แค่2 ปีเนี่ย ส้มโอ2 ปี
มะนาวอะไรไม่ส่งเนี่ย
นะมะนาวพันนิติของในหลวงอ่ะของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9พันนิติ
ไม่ใช่พันนิติดิ พันอีกพันหนึ่งเขาเรียกว่าพันนี้
พันอะไร
เป็นพัน
พันอะไรของในหลวงน่ะพันอะไรอ่ะพันนิตินี่แหละ
ผมจำ
มาเดินมาอยาก
ไม่มีหนามใช่ไหม
ไม่มี
ส้มโอ
มีเหมือนกันแต่ว่ามัน ไม่ต้องไปกลัวมัน เนี่ยนะเนี่ย
นี่
3 ปี
3 ปี
2 3 ปี 3 ปี
3 ปีเริ่มให้ลูกแล้ว
เริ่มให้ลูกแล้วแต่ว่าให้
ให้ตัดให้เด็ดออกนิดหน่อย
จริงๆแล้วกิ่งมันต้องแต่งแล้วไม่ทรงไม่ได้แต่งไง
เพราะว่าปลูกส้มโอแล้วขี้เกียจได้
โอ้มันขี้เกียจไงขี้เกียจได้ไง
นี่นะครับ
นี่นะต้นมันจะใหญ่
นี่ต้นนี้อายุเท่าไหร่ไม่ส่ง
ต้นมัน
ต้นนี้อายุเท่าไหร่
อายุ อันนี้ นะ6 7 8 ปีที่พูดเมื่อกี้
ครับ
รุ่นเดียวกัน รุ่นเดียวกัน แต่ว่า
อันนี้
ไอ้ต้นเนี้ย มันไอ้นี่
ถ้าคนพิถีพิถันหน่อยก็จะเอาไม้ค้ำ
ทำไมค้ำนะคือแม่ทรงมันทำตามสบายตามใจฉัน นี่เห็นไหมลูกมันเห็นไหม ยิ่งห่างยิ่งห่างยิ่งใหญ่สวยเห็นไหม
ครับ ไม่ส่งคน ถ้าเราทำให้ดีก็ ยิ่งห่างยิ่งใหญ่หรอ
โอ้อย่างนี้เห็นไหม
ถ้าลูก
อย่าให้มันติดมากติดมากแล้วลูกเล็ก
เดี๋ยวก่อนแม่ส่ง
ถ้าติดเป็นพวงมันจะลูกเล็ก
แล้วลูกใหญ่ได้ราคาไหม
โอ้ก็ได้ดิ
ไม่เขาขายเป็นไซส์หรือเป็นกิโล
กิโลละอ่ะ ไม่เป็นกิโลไงเนี่ย
ไม่ลูกเล็กลูกใหญ่ก็ขายเป็นกิโล
กิโลหมดแล้วพ่อขายส้มรวม ของไม่ทรงขายรวม
ถ้าขายคัดอ่ะ
ขายคัดไม่แน่ใจเขาอ่ะเพราะไม่ทรงไม่ขายไม่ขายขายรวมเลย
อ๋อ ถ้าเราขายส่งไปเที่ยวหนึ่งใช่ไหมกับแม่ค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วบางส่วนถ้าลูกสวยแล้วเก็บไว้ขายคัดไว้ขายเองได้
อันนั้นแล้วแต่ว่าอันนี้ถ้าไม่ทรงขายปีกันที่เราเก็บมาเนี่ย3 ลูก 100 ง่ายๆเลยที่นี่นะที่นี่นะที่นี่
กา สามลูก 100
ที่นี่นะ
ก็เดี๋ยวผมจะแสดงเฟซแม่ทรงขายกล้วยเดี๋ยวแม่ทรงออกทางนู้นเลย
นี่ เนี่ย
เดี๋ยว
ขนาดเนี้ยสามลูก 100เฮ้ยเล็ก
เดี๋ยวกินเท่าไหร่นี่นะครับสามลูก100
โดยประมาณ
อันนี้เนื้อแห้งดีใช่ไหมนี่
อันนี้ยังไม่ได้นะ
ครับแม่ทรงเดินไปนู้นไปนู้น
มา เลย มา
แม่ทรง อันนี้ถ้าเรา พิถีพิถันเนี่ย เราต้อง
ต้องแต่งกิ่ง
เอาไม้เอามาแต่งกิ่งแล้วเอาไม้ค้ำ
แต่งกิ่งไม้ค้ำ เนี่ย
อ๋อ
ลูกมันจะดกนะไม่ต้องกลัวนะกิ่งละ 100นะดูถ้าดูลูกมันเนี่ยมาเข้ามาดูนะ
กิ่งละ100นะครับ ที่จะส่งไปเนี่ยลูกจะดกประมาณนี้เลยนะครับ
ดูดิ เนี่ยลูก
นี่นะครับ กิ่งละ100
อันนี้เก็บไปแล้วสองสามเที่ยวแล้วนะสามเที่ยวสี่เที่ยวละ
ครับ
เที่ยวนี้จะเป็นเที่ยวที่ห้าละ
ครับ
เนี่ยแต่เที่ยวนี้เนี่ยต้นนี้น่าจะหมดแต่ว่ามันจะมีเหลืออยู่เนี่ยนี่ยังไม่ได้
อันนี้อีกเก็บปีใหม่เหรอ
อันนี้ยังไม่ได้
เก็บช่วงปีใหม่
นอกนั้นได้หมด
ไม่ส่งออกช่วงตรุษจีนก็ดีดิ
มันก็ตึงดี
ออกในช่วงราคาแพงแถวนี้มีไหมครับ
ดีหมด
นี่นะครับ
โอ้
ส้มโอ
เราไปอ้อมตรงนู้น
จากอำเภอศรีสัชนาลัย สั่งกิ่งพันธุ์ได้นะครับ กิ่งละ100บวกค่าส่งอีกต่างหากนะครับ ช่วย
ไม่ถูกดี
กรุณาสั่งทีละ5กิ่งนะครับ แม่ทรง พูดหน่อยนี่ว่าส้มโอแม่ทรงอร่อยตรงไหน
อร่อยตรงที่ว่า
อันนี้อีกต้นอีกส่วนอีกต้นหนึ่ง
นี่ต้น
อันนี้อีกต้นหนึ่งนะครับนี่
อันนี้ต้นใหม่เลยต้นเพิ่งให้ผลวัน เพิ่งให้ผล ที่ว่าที่
นี่น้ำไม่ค่อยดีใช่ไหมตรงนี้
น้ำไม่ถึงแล้ว
ตรง
อีกอย่างนะดินเนี้ยจริงๆแล้วมันเป็นดินของสระน้ำขุดขึ้นมา
ดินหมา
ทีนี้ตอนนี้แม่ทรงเอาขี้วัวอะไรมามันดูดีขึ้น
ไม่ทรงไม่ได้คนเป็นคนที่ไหนนะอ๋อพี่ไมเคิลเป็นคนทาง
ทางสมุทรสงคราม
อัมพวาสมุทรสงคราม มาจีบพี่แม่ทรงแล้วก็เอามาปลูก2 ต้น
โน่นอยู่โน่นต้นแรกมันนะอยู่ที่ริมบ้านนะเห็นไหม
ต้นแรกนี้ต้นแรกเก็บได้เป็น100 โลต่อปีหรือหลายร้อยโล
โอ้หลายเยอะถ้ามันติดอ่ะไม่ต้องกลัวหรอกแต่ปีนี้ส้มโอไม่ค่อยติดเพราะมันแรง
ราคาดีไหม
ราคาดีสิปีนี้ราคาดีที่สุด เมื่อก่อน5 บาทเอง
โอเคครับแค่นี้ครับสวัสดีครับ เอาไหมคงเดี๋ยวก่อนจบพูดเป็นภาษาเหนือหน่อยเด้อ
<laughs> สนใจส้มโอพันธุ์ขาวใหญ่ กิ่งละ 100เจินตี บ้านดงพริกแจ๋ว
แค่นี้ครับสวัสดีครับ
ค่ะ